กายวิภาคศาสตร์ ศาสตร์แห่งการเรียนรู้ร่างกายมนุษย์ ทุกท่านรู้หรือไม่ครับว่าก่อนจะมาเป็นแพทย์ที่ทำการรักษาพวกเรานั้น แพทย์ทุกคนต้องผ่านการเรียนวิชากายวิภาคศาสตร์จากร่างอาจารย์ใหญ่ โดยในการเรียนชั้นปีที่ สอง และปีที่ สาม ซึ่งอยู่ในการเรียนทางพรีคลินิกนั้น นักศึกษาแพทย์จะต้องได้เรียนวิชากายวิภาคศาสตร์ ซึ่งเป็นวิชาพื้นฐานที่สำคัญครับ โดยศึกษาส่วนประกอบของร่างกายมนุษย์ด้วยตนเอง นับเป็นแหล่งศึกษาเพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ ซึ่งในอนาคตจะสำเร็จเป็นแพทย์และนำความรู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนนั้น กลับมาทำคุณประโยชน์ต่อสังคมต่อไปครับ
จากการที่ได้เรียนกับร่างอาจารย์ใหญ่จริงๆเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็จะได้เรียนแต่แบบสิ่งที่อยู่ในตำราเป็น text เป็นรูปประกอบมากกว่า แต่ว่าพอได้มาเรียนกับร่างอาจารย์ใหญ่ก็เป็นสิ่งที่มาจากคนจริง ๆ ซึ่งจะได้เห็นในส่วนประกอบจริง ๆ ที่มันเกิดขึ้นจริงในร่างกายของมนุษย์นะครับ
จำเป็นมากๆเลยครับที่เราจะต้องลงมือปฏิบัติจริงกับร่างอาจารย์ใหญ่เพื่อที่จะได้รู้ว่าตำแหน่งที่อ่าปกติคือตรงไหนตำแหน่งที่มันแบบมีความผิดปกติมันเป็นยังไง จะสามารถนำไปรักษาผู้ป่วยของเราในอนาคตได้ครับผม
อาจารย์ใหญ่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่สละร่างกายตัวเอง แล้วก็จากลาไปอย่างมีคุณค่าค่ะ ชื่อเสียงเงินทองก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยนำไปด้วยไม่ได้ แต่ว่าความดีที่เราทำเนี่ยติดอยู่ตลอดไปค่ะ
หนึ่งร่างที่จากไปยังคงไว้ซึ่งตำราเล่มใหญ่ เพราะบุญคือการให้ อาจารย์ใหญ่คือความดี อนุสรณ์แห่งการพลี สละร่างเพื่อสร้างคน